กันสอง option นะครับ ที่ท่านจะได้ดูนะครับ มีกันที่สองคู่นะวันนี้นะครับถือว่าวันนี้เป็นคู่เอกเลยก่อน นะครับสวัสดีติ๊กกันดาด้วย นะฮะ วันนี้ เราต้องบอกว่าสภาพความพร้อมของนักกีฬาแล้วก็ ทางด้านของสายเดิมพันสายใหญ่ๆนี่เดินเข้ามาแล้วนะครับ กระติ๊บเทพโยแล้วก็ท็อปจันครับ ถือว่าระดับเสือร้ายต้นๆนะฮะสามคนเลยเดินทางเข้ามาในบริเวณพื้นที่ของสนามสะพานพุทธแล้ว เอาละครับ นะฮะ สวัสดีพี่น้องชาวเมียนมาครับพี่น้องชาวสปปพี่น้องชาวไทยครับนะฮะเอาละครับ สิบกี่แต้มก็กับเต๊กระติ๊บกี่แต้มกี่แต้ม สิบสองแต้มต่อจากนี้ไปครับใครจะได้รับเงินรางวัลไปครองครับขอบคุณทางด้านของสนามสะพานพุทธที่ให้พื้นที่ในการไลฟ์สดครับ เอาละครับแต้มศูนย์ศูนย์ครับฝากกดไลค์กดแชร์กันได้เลย โดยลูกนี้ เอาละครับ ฝั่งละ สองพัน บาทนะครับ หนึ่งศูนย์ น้อยครับลูกนี้ กระติ๊บครับเอ้าลูกนี้ฮะ เหลี่ยมชั้นเชิงครับดูฮะ โอ้ย นี่แหละครับปัญหาครับ สวัสดีพี่น้องชาวสปปพี่น้องชาวเมียนมาด้วยครับวันนี้เรามาไลฟ์สดกันที่สนามสะพานพุทธครับ หลังจากทางด้านของกระติ๊บนี่ไปเยือนถึงถิ่นเมียนมาครับ วันนี้อยู่ในพื้นที่ประเทศไทยกันบ้างครับ เจอเจอกันกับ เมียนมาเหมือนกันครับ แต้มสุดๆครับ อืมลูกนี้ เอาละครับ กระติ๊บครับ นำห่างกันที่หนึ่งแต้มครับหนึ่งต่อศูนย์ครับ โอ้โหลูกนี้ เอาละครับเครื่องยังไม่ร้อนหรือเปล่าเอ่ยสำหรับกระติ๊บ สองศูนย์ครับ กระติ๊บครับ มาแล้วครับลูกนี้ จังหวะกระติ๊บมาแล้วแหละครับ สิบสองแต้มพอนะครับ เอามานี่มีความคุยกันด้วยครับ ถือว่าสู้ราคานะครับ แต้มตอนนี้อยู่ที่หนึ่งต่อสองครับ สายสุดของเจ้าน้อยแล้วครับ กรรมการบอกว่าฟาวล์นะครับ แต้มอยู่ที่สองเท่า ขวาสุดแล้วครับ เจ้าน้อยฮะขยับมานิดนึง โอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่ คือเกมรับของเจ้าน้อยเนี่ยคือน้อยเมียนมาเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีปัญหาทางด้านเกมรับนะเกมทำเนี่ยค่อนข้างจะใช้ได้นะครับ แต่ก็ถือว่างานหินเหมือนกันครับสำหรับกระติ๊บนี่ฮะ <laughs> สวัสดีคุณสุบินครับสวัสดีไปยังพี่น้องชาวเมียนมาด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเพจบางกอกตะกร้อ Official แต้มตอนนี้อยู่ที่สองเท่าครับ รอสักครู่นะฮะท็อปจันน่าจะได้ลงไหมเอ่ย ตัวเตะคู่กับ สอง option นะครับแผนนี้ เราจะตัดคลิปแล้วก็อีก แต้มอยู่ที่สามสองครับ น้อยครับเอาเปิดสายครับ กรรมการวันนี้ครับทางด้านของเมฆครับ เมฆสะพานพุทธตัดสินครับ แต้มอยู่ที่สี่ต่อสองครับ อืมแปลง่ายๆครับน้อย โอ้โหลูกนี้ เตะได้เหมือนกันนะครับไม่ธรรมดานะเกมในบ้าน แต้มอยู่ที่สองต่อสี่ครับ กระติ๊บครับเอ้า ห่างเยอะครับเอ้าตักได้ขวาง่ายๆเลยครับ น้อยครับกดแล้วครับกระติ๊บ ไล่จังหวะครับดูนะลักษณะนี้ไปที่น้อยครับ เอาแล้วครับกระติ๊บครับเรียบเรียงจังหวะได้หรือไม่ เรียบร้อยไปแล้วครับ คือจังหวะของเจ้าน้อยเนี่ยเจ้าตัวนี่ คือพยายามทำดีที่สุดแล้วแหละครับ กดดันเกมรับครับเกมเสิร์ฟของกระติ๊บ option ที่สองนี่คือให้ทางด้านของเจ้ายาวข้ามนะครับ สี่ต่อสอง นี่ฮะเป็นปัญหาเลยครับ กรรมการสองท่านนะครับวันนี้ถือว่า มีกรรมการสองคนนะครับ เพราะว่าเป็นเกมที่ใหญ่นะ ทางด้านสนามก็ให้กรรมการสองท่านเลย เพื่อที่จะ สร้างความมาตรฐานในระดับหนึ่งนะครับ ดูว่ากระติ๊บครับ มาแล้วครับ กระติ๊บข้ามด้วยฝ่าเท้านี่ก็ถือว่าใช้ได้นะ เจ้าตัวในประสบการณ์ก็ถือว่าเดียวกับฝังอุดรมาแล้วเลยครับ อยู่ในเกรดของ B จนถึง B บวกนะครับยังไม่ถึงเกรด A นะครับเดี๋ยวแปลครับ V ก็ใช้ได้นะ ทีเด็ดก็เรื่องการข้ามด้วยฝ่าเท้าครับสำหรับกระติ๊บ แต้มตอนนี้อยู่ที่สี่ต่อสองครับห่างกันที่สองแต้ม ลูกนี้ ส่วนน้อยเมียนมาเนี่ยแล้วก็เจ้ายาวสะพานพุทธเนี่ย เป็นสนามซ้อมหลักอยู่แล้วครับเกิดความมั่นอกมั่นใจน่าจะอยู่ที่ในระดับหนึ่งนะครับ อืมกระติ๊บครับ ทนได้หรือไม่ครับลูกนี้โอ้ย ข้ามหัวมาเลยครับจังหวะของเจ้าน้อยฮะ เป็นงานยากสำหรับกระติ๊บหรือเปล่าครับ แต้มอยู่ที่สองต่อสี่ สายมานิดนึงครับกระติ๊บ โอ้ยลูกนี้ครับ โอ้โหใช้ได้ครับเกมรับครับ หลอกหน้าเท้าเลยครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับ แตะด้วยฝ่าเท้านิดเดียวครับ สี่ต่อสามครับ กระติ๊บเสิร์ฟไปแล้วครับเอ้า น้อยครับ ผมต้องยอมรับได้เลยว่าน้อยที่สนามแห่งนี้เนี่ย present ได้ดีเหมือนกันนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ เอาเลยครับกระติ๊บ เอาเลยครับตักขึ้นมาง่ายๆแล้วน้อยครับ โอ้ยจังหวะมือสักครู่ครับ โอ้โห อ๋อขอบคุณครับ นี่ฮะมีพ่อค้าให้เอ็มร้อยด้วย <laughs> วันนี้ต้องขอขอบคุณครับทางด้านของสนามสะพานพุทธครับที่ให้พื้นที่ในการไลฟ์สดครับ อาทิตย์หน้าครับเยอะกว่านี้อีกครับ เดี๋ยวเราจะเอาโดสตึกมา วันนี้อาทิตย์หน้ามีโดสตึกเนี่ยฮะโดสตึกมาเป็นตัวยกหลัก ข้ามหัวข้ามแปรครับกับเจ้าบ้าน ราคากันที่ สี่พัน บาทครับ รอสักครู่หนึ่งนะเราเราเราน่าจะได้ดูเจ้าบ้าน แต้มห้าต่อสี่ครับโอ้โห เอาแล้วแหละครับ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่หกต่อสี่ครับ แต้มอยู่ที่หกต่อสี่ครับเอาแล้วครับกระติ๊บ มาไหมเอ่ย โอ้โห ไม่ธรรมดาครับการข้ามฝ่าเท้าของกระติ๊บ สี่ต่อหกครับ ขวาสุดแล้ว โอ้โหนี่น้อยครับ เจ้าน้อยโดยเฉพาะในสนามแห่งนี้เนี่ยเจ้าตัวเนี่ยสู้ สู้สุดๆอยู่แล้วเลยครับ อืม แต่ละคู่เราจะประกบลงหน้ากระดาน Facebook นะครับแล้วเราจะไลฟ์สด ส่วนมากเราจะไลฟ์สดผ่านเพจนะครับเราไม่ได้ไลฟ์สดผ่าน Facebook นะ ใครที่ติดตาม Facebook ของแฮมน้อยและจุดน่าจะรู้จักว่าคู่ไหนจะเตะวันนี้นะครับ คู่ที่สองท็อปจันยังไม่พร้อมนะครับรอสักครู่หนึ่ง เอาแล้วครับ ติดด้วยหลังเท้าครับกระติ๊บ โอ้โหเกมรับวันนี้ โอ้โหวันนี้
ผู้เอกผู้เอกบอก โอ้คนดูเยอะมากเลยอ่ะ
แต้มตอนนี้อยู่ที่หกต่อสี่ครับ เอาละครับกระติ๊บ มาไหมเอ่ยมาแล้วครับเอ้าโอ้โห เราต้องกลับเรียนบรรดาแฟนเพจได้เลยว่าถ้าโดนราวสะพานเนี่ย โดนสะพานเนี่ยถือว่า ถือว่าฟาวทุกกรณีนะครับ เอาละครับน้อยครับโอ้โหเอ้าวางด้วยหลังเท้าเลยครับจังหวะ น้อยครับ โอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่ครับ พ่อค้าขายดีมากเลย <laughs> แต้มตอนนี้อยู่ที่ห้าต่อหกครับ เอาเลยครับโอ้ยกระติ๊บมองทันครับตักขึ้นเลยฮะโอ้โห จังหวะเมื่อสักครู่ครับจังหวะการรับของเจ้ากระติ๊บนี่รับด้วย เท้าขวาแปรขึ้นง่ายๆหนึ่งจังหวะครับ จังหวะที่สองเข้าในจุดโฟกัสแหละครับข้ามด้วยฝ่าเท้ามาเลยอืมสุดยอดครับกระติ๊บ อืมหนทางเห็นเส้นชัยครับ
รักแฮมเชียร์แฮมนะครับ
เอาเลยครับโอ้ยจังหวะเมื่อสักครู่ครับ เดี๋ยวนะฮะกรรมการก็ต้องไล่เรียงก่อนครับ แต้มตอนนี้อยู่ที่เจ็ดต่อหกครับสวัสดีคุณจิตติชนบุญมากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ในการไลฟ์สดในครั้งนี้ด้วยนะครับวันนี้แล้วคู่ที่สองเราต้องบอกว่า สัปดาห์หน้านะครับเราจะเอาจอมมหามหากาพย์ค่ายของสะพัดค่ายของพุทธบูชาซอยสามสิบเก้ามาเยือนแห่งนี้กันเช่นเคยนะครับ นะฮะ ใครที่เป็น เอฟ ซี ของโดสตึกครับ อาทิตย์หน้าได้ดูกันนะครับ เราจะประกบคู่ผ่าน Facebook นะครับ เข้าช่องกลางครับ น้อยครับ โอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่ครับ
เสียวเสียว
สกอร์ตอนนี้อยู่ที่หกต่อแปดครับห่างกันที่สองแต้มเอาแล้วครับกระติ๊บ นี่แหละเป็นปัญหาเลยครับ กระติ๊บตักด้วยซ้ายครับ โอ้โหเกมรับของกระติ๊บวันนี้ค่อนข้างที่จะลงตัวเลย อือ โดยเฉพาะเท้าซ้ายและเท้าขวานี่คือเชื่องเท้าเหลือเกินครับเกมรับด้วยแปรครับ มีทั้งซ้ายทั้งขวาจริงๆกระติ๊บวันนี้ เราต้องยอมรับเลยครับว่าสุดยอดจริงๆ กระติ๊บครับ เอาละครับวันนี้ แปดต่อหกครับ ซ้ายสุดแล้วครับ คู่นี้ชิงกันในราคาฝั่งละ สองพัน บาทนะครับมีสองออปชั่น นะครับ หกต่อแปดครับ สิบสองแต้มพอนะครับ แปดต่อหกครับ
เป็นบ้าอะไรไปพูดอยู่คนเดียว อะไหนมีคนประชุมเยอะยัง
ไอ้เตืองไอ้เตืองเจ้าไปเนี่ยโอ้ยวุ่นวายดีว่ะเอาไปไป สกอร์ตอนนี้แต้มอยู่ที่หกต่อเก้าครับ เอาละครับนี่ละสไตล์กระติ๊บมาแล้วครับ อืมการข้ามด้วยฝ่าเท้าเจ้าตัวนี่กดจังหวะได้ดีครับ เก้าต่อหกครับสามแต้มระยะห่าง วันนี้มีเทพโยครับแล้วก็ท็อปจันครับ กำลังจะหาเหลี่ยมลงสนามแล้วคู่ไหนที่น่าสนใจเราก็จะไลฟ์สดให้ดูนะครับ ส่วนท็อปจันต่อ สองหนึ่ง นักกีฬายังไม่มานะครับท็อปจันมาแล้ว หกต่อเก้าครับ อืม กระติ๊บครับ มาเต็มข้อเลยครับ ลูกนี้โอ้โห คือจังหวะเกมรับทางด้านของ น้อยเมียนมาเนี่ยเกมรับเจ้าตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับ แต้มอยู่ที่หกต่อเก้าครับกลับมาสู่เกมครับ สายสุดมาแล้วครับ กระติ๊บห่างเยอะครับเอาแล้วครับน้อยเปิดหนึ่งจังหวะ ทำเองเลยครับห่างเยอะฮะโอ้ยจังหวะสุดท้ายครับ เจ้าตัว โอ้ยครับ กระติ๊บต้องออมแรงไว้นะครับเพราะว่า option ที่สองต่อเนื่องเลยนะครับ ทีนี้ น้อยไม่ได้ข้ามนะครับ ยาวสะพานพุทธข้ามนะครับเอาแล้วครับ ตัดสินกันเซตที่สองครับ แต้มอยู่ที่สิบต่อหกครับ น้อยครับ กดมาแล้ว เจ้าตัวพยายามที่จะเปิดด้วยหลังเท้าหลายลูกเลยนะครับจังหวะของกระติ๊บนี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดา ประสบการณ์ดีกว่าเยอะอยู่แล้วแหละครับ แต่เกมในบ้านของเมียนมาโดยเฉพาะที่สนามสะพานพุทธเนี่ยก็ถือว่าเกิดความคล่องตัวครับ ก็ถือว่าได้แลกครับ นี่ฮะ จังหวะมาก็มาเลยครับน้อยครับห่างเยอะไหมเอาเลยครับแก้มาก่อนครับ กระติ๊บ โอ้โห วันนี้ ถือว่ากระติ๊บนี่มีความพร้อมเลยครับหลังจากเจ้าตัวมาเมื่อวานก็ติดต่อทางแอดมินบอกว่าลงรายการให้หน่อย ทางแอดมินก็ไม่ได้ว่าอะไรครับลงรายการให้เลยไง อยากจะเจ็บก็ต้องเข้ามาเอาครับ เอาละครับแต้มสกอร์ตอนนี้สิบเอ็ด สิบเอ็ดต่อหก เม็ดเดียวครับ เข้าช่องกลางฮะ น้อยครับ เรียบร้อยไปแล้วครับเซตแรก กระติ๊บชนะด้วยสกอร์สิบสองต่อหกครับนะฮะเป็น option ที่หนึ่งครับ option ที่สองเราจะไลฟ์สดอีกนะฮะขอตัดคลิปไว้ก่อน